สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะสำหรับคนโสดสนิทชาวกุมภ์วันนี้อาจจะได้เจอใครโดยบังเอิญนะ Wheel Fortune หมายถึงเรื่องของ Destiny นะคะนะคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งน่าสนใจมีเสน่ห์คุณอาจจะชอบเขามากเลยภายนอก แต่จักรวาลบอกว่าระมัดระวังหน่อยนะคะ คนนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาให้คุณได้เห็นทุกด้านนะคะไพ่ Unlikely ขึ้นมานะถ้าจะคบคนนี้ต้องดูกันนานๆอย่าเพิ่งไปปักใจนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเขาคนนี้แหละจะทำให้คุณมีความรู้สึกรักโรแมนติกได้ มีความสุขกระชุ่มกระชวย โลกเป็นสีชมพูได้เลยนะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจดูแล้วกัน แต่ว่าต้องระมัดระวังรอบคอบเท่านั้นเอง ส่วนใครมีแฟนแล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ วันนี้น่ะก็คุณน่ะและเขาอ่ะอาจจะได้มีเวลาได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะนะ แต่ว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเขาและคุณผิดใจกันบ้างในในวันนี้อาจจะมีปัญหาอะไรแฟนอาจจะเอาแต่ใจบ้างอะไรบ้างนะคะ ในขณะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะใจเย็นๆนะ เพราะว่ามีพลังงานอะไรลี่ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันที่คุณอาจจะดีๆกันอยู่แล้วจู่ๆก็มีการเข้าใจอะไรกันผิดนะคะ ดังนั้นก็อย่าไปซีเรียสมากสำหรับพฤติกรรมของแฟนในวันนี้เนาะ เพราะว่าเขาได้ไพ่ Page of Wands กลับหัวมันหมายถึงคนที่อาจจะดื้อนะคะ มีอคติหรือว่าใจร้อนนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆละกันนะคะ ให้มันผ่านพ้นวันนี้ไปนะ ส่วนตัวคุณส่วนตัว Wheel Fortune เนี่ยเป็นพลังงานบวกมากๆ คุณอาจจะโชคดีเรื่องอื่นนะคะ ในวันนี้นะ